นิทานอีสปเรื่องเสือดาวกับหมูป่า เสือดาวตัวหนึ่งวิ่งไล่ล่าหมูป่า หมูป่าพยายามวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต แต่ก็ไม่พ้นเสือดาวไปได้ เพราะข้างหน้าเป็นพุ่มไม้หนาทึบขวางกั้นอยู่ เมื่อเสือดาวจับหมูป่าได้แล้วก็ตะปบซ้ายขวาครั้งแล้วครั้งเล่า จนหมูป่าทนไม่ไหว หมูป่าบอกกับเสือดาวว่า ขอร้องละอย่าตะปบข้าอีกเลย ข้าฆ่าซะเถอะข้าทนความทรมานต่อไปไม่ไหวแล้ว เสือดาวไม่ได้ทำตามคำขอร้องของหมูป่า กลับรู้สึกสนุกสนานที่ได้แกล้งเหยื่อให้ทรมานก่อนกินเป็นอาหาร จึงทำการตะปบหมูป่าต่อไปอย่างทารุณ ข้าเจ็บปวดเหลือเกินข้าทนไม่ไหวแล้วข้าฆ่าเสียเดี๋ยวนี้เถอะ เสือดาวได้ยินคำร้องขอก็หัวเราะ ไม่มีทางข้าจะทรมานเจ้าไปเรื่อยๆจนกว่าข้าจะพอใจ หมูป่าได้ยินดังนั้นก็ฮึดสู้เอาเขี้ยวแหลมยาวของมันฝังเข้ากลางอกเสือดาว จนเสือดาวตายคาที่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเจ็บปวดเป็นประสบการณ์ทำให้คนเราแข็งแกร่ง พุทธภาษิตขันติปรมังตโปตีติกขา ขันติคือความอดทนเป็นตปะอย่างยิ่ง